ไม่เอาโทรศัพท์ออกมาตั้งไว้นี่ก่อน
ไม่ใช่แต่ผมโดด
เออมันต้องออกเหมือน
พี่ผม
ที่ผม ที่ผมออกมาตั้งให้ชัดเจ้น
โอ
ไม่ใช่เราคน
เออ
เจน
โต
เอาไอ้เหี้ยอันนั้นมึงแพ้
เอา
เอ้าแพ้แล้วมันโดดป่ะ
ออกมานี่ก่อน
เออ
เอา
คำไหนคำนั้น
แพ้แล้วมันโดดป่ะ
น้องมันโดดน้องมันโดด
แล้วแต่เราเลยตรงไหน
เออ เอ้าแพ้แล้วน้องมันโดดป่ะ
เออ
โดดคำไหนคำนั้น
ไม่สูงสูงกูไม่ชอบ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ออกมาก่อน
ตรงไหนตรงไหน
เป็น
น้องมันโดดตรงนู้น
ไม่ใช่
โดดตรงโน้น
เป็นพี่นะพี่ไม่กินแล้วจริงๆ
ชัดเจน มีคลิปพยาน
ตรงไหนเอาตรงนี้เหรอเอาตรงที่มันโดดเหรอ
ฮะ
ฉันเหรอ
เออ
ไม่เอาโทรศัพท์ออกก่อน
ไม่ใช่ ผมมาโดดผมต้องมีข้อแม้
ไม่มี
ข้อแม้
ไม่
ข้อแม้
คืออะไร
ต้องไม่แน่เป็นพูดเอง
เราเป็นคนพูดเองถ้าพูดแล้วทำไม่ได้
เป็นพูดเอง
ไหมอีแพกไหม
ทำไม่ได้เราก็
ไอ้เฮงมานี่เลยเขาว่า
ไม่ใช่
มึงก็แหมขี้เกลืออะไรเนี่ย
ไปดิเขาบอกให้โดดแล้วก็โดดดิ
ไม่ใช่พูดเองเลยนะทำไม่ได้
เออ
ไม่ต้องพูด ดึงให้ลมปาก
คำพูดหมาเห่าอ่ะ
ก่อนผมจะพูดว่าโดดผมบอกว่ามีข้อแม้ก่อน
ไม่ใช่ทำอย่างเด็กป.1 ป.2
ไอ้อยู่ใครจะโดดก็โดดได้
เนี่ยมีสองทางเลือก
เคยดู
เอาแล้ว
เคยดูเฟซป่ะเด็กอนุบาลบอก
เน่เน่
ที่ครูสอนหมีแต่มันเรียก อี
อี มันเรียกอะไรเรียกอะไร
อี
อี อีคืออะไร
แค่ทำไม่ได้อย่าพูด
แม่
เออ
อยู่จะไปโดดอะไรไม่พูดว่าอยู่ผมจะโดด
เน่เน่แชมป์เอาแชมป์ เชือก เน่
ผมบอกว่ามันต้องมีข้อแม้ก่อนนะ
เน่เลยเน่
ขอทวัดหน่อย
ใต้ต้นตะขบ
มีข้อแม้ขี้เกลืออะไร
เมื่อกี้ เลือดแหละมึงลอง
เอาเชือกไป
โห ร้อนเลยเนี่ยสูก็ต้มแดกได้เลย